การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
มึงเริ่มทำอย่างนี้แล้วกูทำผิดตลอดเลย ผิดตลอด
นี่มันแกทำไม่ได้ทำไม่ได้จริง เอ๊ะเจ๊ เอ๊ะเจ๊ ทำยังไงก็ไม่รู้ว่าเนี่ย
นี่โอเคมั้ย
来来
来，我泡面。
哇！
Please, please，
派出，要远，
小
派出。
I got it, man. Hey, Kalen, that's not how we play, man. That's not how we do it.
我们是好兄弟，好兄弟，好
这个给你们。
啊，泡面啊，
哎。
มึง
ว่า
กูอยากรู้ว่าคือแบบกูไม่ได้อยากเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรเอาคำว่าแบบร้องแบบเมื่อวานมึงร้องกูร้องได้หรืออะไรเงี้ย คือกูอยากรู้ว่า high note อะกูยังต้องแก้ตรงไหนอีกหมายถึงว่านอกจาก เสียงไม่ถึงเพราะวันนี้เหนื่อยแล้วอะมึงคิดว่ายังมีตรงไหนต้องเพิ่มอีกรู้สึกแบบมันต้องมีอะไรไหม มันต้องแย่ขนาด
ไม่ยังอยู่นะ วันนี้เขาพูดถูก เขาพูดแค่ถูกว่า วันนี้ you อะร้องเพราะ you เหนื่อยไงถูกไหม you ใช้เสียงมาเยอะ เพราะฉะนั้นเวลา you ร้องอะตอนขึ้นไปอะเขาก็รู้นะแบบเอ๊ะมันจะถึงไหมเพราะเสียงมันจะเริ่มแบบ get ปะ เออ ก็แค่นั้นปกติอะกู you ร้องได้อยู่แล้ว you ร้องเสียงเต็มแค่ you ต้องพักเสียง